อภิธรรมกับไตรลักษณ์ อนิจจัง ความไม่เที่ยง สิ่งที่เราเคยคิดว่าแน่นอน กลับเปลี่ยนแปลงได้ในชั่ววินาที ความสุขที่มีเมื่อวาน หายไปไหน ความรู้สึกที่เคยชัดเจนในใจ เลือนไปโดยไม่ทันสังเกต อภิธรรมช่วยให้เราเห็นชัดว่า แม้แต่จิตเองก็เกิดดับได้วันละหลายแสนครั้ง ทุกขณะจิตล้วนมีสภาวะธรรมเกิดขึ้นพร้อมกัน และทั้งหมดไม่มีสิ่งใดที่เที่ยงได้เลย ทุกขัง ทนอยู่ในสภาพเดิมไม่ได้ เราพยายามจะรักษาความรู้สึกดีๆเอาไว้ แต่สุดท้ายกลับเหนื่อย ทำไม เพราะทุกสภาวะธรรมที่เรายึดไว้นั้น ล้วนมีความบีบคั้นในตัวเอง ในอภิธรรม แม้ในจิตที่มีปิติ ก็มีเวทนาที่อาจกลายเป็นความยึด แม้ในรูปที่งาม ก็มีอุปาทายรูปที่เกิดจากความปรุงแต่ง สิ่งเหล่านี้ไม่อาจคงอยู่ เพราะถูกผลักด้วยเหตุและปัจจัย เหมือนผีเสื้อในกรงแก้ว ยิ่งพยายามจับ ยิ่งทุกข์